ที่อิสราเอลกันต่อเนื่องเลยนะครับเราติดตามความคืบหน้าเหตุโจมตีโรงพยาบาลในเขตกาซากันต่อนะครับซึ่งจนถึงตอนนี้ผ่านไปแล้ว 24 ชั่วโมงนะครับยังไม่แน่ชัดเลยครับว่าเป็นฝีมือของฝ่ายไหนระหว่างกองทัพอิสราเอลหรือว่ากลุ่มติดอาวุธอิสลามิกจีฮัดนะครับซึ่งคุณสวรักษ์ทั้งสองฝ่ายยังคงกล่าวหากันไปกันมาแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ แม้จะยังไม่สามารถฟันธงได้นะคะว่าฝ่ายไหนที่เป็นคนโจมตีโรงพยาบาล แต่ปรากฏว่าหลายชาติที่เป็นปรปักษ์กับอิสราเอลเนี่ยเชื่อไปแล้วว่าอิสราเอลนั้นเป็นคนทำนะคะ ในขณะที่ความรุนแรงในเขตกาซาก็ยังไม่แผ่วค่ะ อิสราเอลนั้นก็ยังคงเดินหน้าถล่มอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งเสียงระเบิดเสียงยิงจรวดในเขตกาซาดังแบบนี้ดังขึ้นแทบตลอดเวลาเลยค่ะ ซึ่งกองทัพอิสราเอลยังคงเดินหน้าถล่มเขตกาซาอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดพักนะคะ ซึ่งตัวเลขผู้เสียชีวิตในกาซานั้นเพิ่มขึ้นเป็น 3,478 คน เช่นเดียวกับแนวรบทางตอนเหนือของอิสราเอลที่ติดกับเลบานอนค่ะ ถ้าหากมองจากฝั่งอิสราเอลก็จะเห็นกลุ่มควันจากการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลกับกลุ่มเฮสบอลลาแทบตลอดเวลาเช่นเดียวกัน นี่เป็นภาพถ่ายดาวเทียมจากบริษัทแม็กซ่าเทคโนโลยีนะคะ แสดงให้เห็นภาพความเสียหายของโรงพยาบาลอัลอาลีอัลอาราบี ในพื้นที่ทางตอนเหนือของกาซาซึ่งถูกยิงถล่มนะคะ โดยฝ่ายปาเลสไตน์ระบุว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต 471 คนค่ะ ในขณะที่กองทัพอิสราเอลเผยภาพถ่ายทางอากาศ แสดงให้เห็นถึงพื้นที่ของโรงพยาบาลที่ได้รับความเสียหายจากการโจมตี ส่วนนี้เป็นภาพของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ แล้วก็ตอนที่โรงพยาบาลถูกโจมตีค่ะ พวกเขาก็ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดค่ะ การโจมตีโรงพยาบาลผ่านไปนานกว่า 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ค่ะว่าฝ่ายไหนที่เป็นคนทำ
وين استشهدوا؟ صباح.
ทางกองทัพอิสราเอลก็กล่าวหาว่ากลุ่มอิสลามิกจีฮัดเนี่ยเป็นคนทำเพราะว่ายิงจรวดแต่ว่าพลาดเป้าไปโรงพยาบาล ในขณะที่กลุ่มนี้ก็ปฏิเสธนะคะ แล้วก็บอกว่ากองทัพอิสราเอลนั่นแหละที่เป็นคนทำ แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะคะผู้นำสหรัฐเนี่ยกลับแสดงตัวแล้วก็แสดงจุดยืนเข้าข้างอิสราเอลอย่างเต็มที่ค่ะ โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ ซึ่งเดินทางเยือนอิสราเอลเมื่อวานนี้ ได้กล่าวแสดงความเสียใจอย่างมากต่อเหตุระเบิดโรงพยาบาลในกาซาพร้อมทั้งระบุว่าเหตุโจมตีในครั้งนี้เป็นฝีมือของกลุ่มอื่นที่ไม่ใช่อิสราเอล และในระหว่างการหารือกับเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลผู้นำ สหรัฐยืนยันว่าจะยัง
See your support
คงสนับสนุนอิสราเอล
every day in the depth of
แล้วก็ประณามกลุ่มฮามาส
truly unprecedented
ที่เปิดฉากโจมตี อิสราเอลเมื่อวันที่
in the history of the great American
7 ตุลาคมที่ผ่านมา
carrier
และระบุว่าอิสราเอลมี
group
สิทธิ์ ที่จะปกป้องตนเองได้แต่จะต้องไม่ลืมด้วยว่ากลุ่มฮามาสไม่ได้
that you sent to the
เป็นตัวแทนของชาวปาเลสไตน์ทั้งหมด
Chancellor who visited here yesterday said that Hamas
และนอกจากนี้ไบเดนก็ยังเปิดเผย
is a predator
ด้วยนะคะว่ามีชาวอเมริกัน
for the people of Israel in
เสียชีวิตจากการโจมตีของกลุ่มฮามาสไป
Israel.
แล้ว
Your visit here is,
31 คน
I know you share our
ในขณะ ที่ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปค่ะระบุว่าไม่มีข้ออ้างใดที่จะฟัง ขึ้น
Last night,
สำหรับการโจมตีโรง
I sensed this is the essential starting point.
พยาบาลที่เต็มไปด้วยพลเรือน และเรียกร้องให้มีการสอบสวนหาความ
EU leaders met yesterday in an extraordinary Baptist hospital in Gaza was bombed.
จริงเพื่อนำตัว คนผิดมา ลงโทษ
Months, as
ด้านอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการองค์การสหประชาชาติก็เรียก
departing for Beijing,
ร้องให้มีการ
I made two urgent humanitarian appeals.
หยุดยิงทันที และระบุว่าการโจมตีของกลุ่มฮามาสต่ออิสราเอลไม่ได้สร้างความชอบธรรมให้กับการลงโทษ ชาวปาเลสไตน์ทั้งหมดค่ะ
Justify the acts of terror against civilians committed by Hamas.
ภาพของอันโตนิโอ กูเตเรสตอน นี้อยู่ที่ประเทศจีนนะครับร่วมประชุม
Cannot justify.
BRI ด้วยนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็มีกำหนดที่จะเดินทางไปที่อิสราเอลด้วยเหมือนกันแล้วก็ที่ต้องจับตากันก็คือผู้นำของแต่ละประเทศที่จะเดินทางไปเยือนในแต่ละประเทศนะครับอย่างล่าสุด BBC รายงานว่าริชี สุนักผู้นำของอังกฤษกำลังเดินทางเยือนอิสราเอลด้วยนะครับรวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษก็จะเดินทางเยือนหลายประเทศในเป็นชาติอาหรับด้วยนะครับก็ต้องติดตามทิศทางหลังจากนี้ด้วยว่าจะพัฒนาไปในทิศทางไหนนะครับ